สวัสดีเพื่อนๆด้วยรายการนะผมรายก็สวัสดีไปช่องทาง YouTube ด้วยรายการนะผมเป็นไงบ้างสำหรับผลงานเมื่อวานนะผมก็แสดงความยินดีคนที่ตามหน้าช่องด้วยรายการนะผมไม่ว่าจะเป็นทางของกูเทนเบิร์กเมื่อวานนะผมก็นะผมสุดจิ้งกันไปเต็มๆนะผมและก็ทางด้านของฮาร์ดเมื่อวานก็ยินดีด้วยรายการนะผมเต็มๆทั้ง 2 คู่เลยนะครับผมรายก็วันนี้จัดมาฝาก 2 คู่เช่นเคยนะผมเราขยับไปดูสำหรับทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันหน่อยรายการนะผมรอบคัดเลือกนัดแรกเนี่ยวันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเลยนะสำหรับคู่แรกวันนี้นะผมขยับไปดูสำหรับทางของดินาโมเคียฟกันหน่อยเนี่ยวันนี้ก็ถือว่าเตะกันตีหนึ่งในตามเวลาของบ้านเราเนี่ยวันนี้เจอกับด้านของปาฟอสนะฮะด้วยกับผลงานด้านของปาฟอสช่วงนี้เนี่ยผลงานก็ถือว่ายังไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะก็ถือว่ายังดูรั่วๆอยู่กันบ้างนะฮะด้วยกับเกมรับช่วงนี้โอ้โหบอกเลยว่าค่อนข้างจะเละมาเหมือนกันสำหรับด้านของปาฟอสเนาะส่วนทางด้านของดินาโมเคียฟเนี่ยผลงานช่วงนี้โอ้โหก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างจะดีเหมือนกันจาก3เกมที่ผ่านมายังไม่เคยหลุดแพ้ให้กับใครเลยเนี่ยผมยังมองว่าวันนี้ทางด้านของดินาโมเคียฟยังน่าสนใจอยู่แรงก็วันนี้แบกมาไม่ได้เกินไปเพียงแค่1ประตูวันนี้ก็ถือว่าได้ยิงกันไปเนี่ยผมยังมองว่าวันนี้ดินาโมเคียฟเบียดได้นะฮะส่วนคู่ที่2นะผมให้มองทางด้านของ คาราบักนะฮะวันนี้เจอกับทางด้านของสเกนิจานะสำหรับเกมคู่นี้ก็เป็นสนามกลางเหมือนกันนะฮะก็ตีกันเวลาตีหนึ่งนะผมซ้ำเวลาของบ้านเราเด็กนะฮะแรกก็วันนี้คาราบักเนี่ยแบกมาอยู่ที่ 0.5 นะวันนี้ 1 ประตูนะผมมองว่าคาราบักระบบก็ถือว่าไม่เกินความสามารถแน่นอนนะผมด้วยกับเกมรับหรือว่าเกมลุกบอกเลยว่าทางด้านของคาราบักเนี่ยค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะฮะส่วนทางด้านของสเกนิจาเนี่ยนะผมผลงานช่วงนี้ก็ถือว่ายังไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่และก็เป็นน้องใหม่นะผมที่ประสบการณ์เนี่ยก็ถือว่ายังไม่มากพอนะครับผมยังมองว่าวันนี้ทางของสเกนิจาเนี่ยยังไม่น่าสนใจเพราะฉะนั้นสำหรับคู่ที่ 2 วันนี้ให้มองทางด้านของคาราบักได้นะฮะสุดท้ายแล้วใครสนใจอยากจะเข้าข้อกันก็ชอบปัดขวาไปทางเข้าหน้าไฟล์หรือว่าเรียนก็จะเขียนไว้ให้ครบเลยแล้วกันนะผมหรือว่าจะแอดไลน์มาที่แรก @tm78 นั่นเองเจอกันได้ทุกๆวันนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันใหม่ขอบคุณครับผม
Empieza, mueve la cabeza.